ผักก่าม
มันก็ออกดอกพร้อมกันหมดเลยนะ <laughs> ทิ้งใบหมดเลย
ว่าที่จริงน่าจะกินสดๆได้นะ ไม่ได้เหรอ ต้องไปดองก่อน
มันก็ถ้าเอาลวกที่เขา มันก็คงกินได้อะ เพราะว่าแต่เราไม่เคยกิน คงลวกได้แหละ
เสียงอะไรอ่ะพี่ เสียงนกอะไรมันร้องอย่างนั้น
นกไอ้ไก่นา
ร้องเหมือนแมวเลย ร้องเหมือนแมวกัดกันเลย
มันตัวผู้ตัวเมียไง ไก่เจอกลัวแต่งู ดักเกี้ยวมัน ไก่ มันป่าอ้อยมันรก ใบมัน มันกำลังดองอร่อยเลยในขนาดนี้